ครับ
ดีครับ <laughs> เด็กน้อยมาจากบ้านไหนเอ่ย
บ้านดงบังครับ
บ้านบัง
โอ้โหบ้านดงบัง ดงบังเฮ้ยเมื่อกี้บ้านดงบังสองขึ้นคนมาวะคือจำบ่ได้วะ
กิน
เอาโอเคไปกินตำปลาเด็กหน่อยครับมื้อนี้ ตำมงตำปลาเด็กกันมื้อนี้
อู้หนังเฮีย
กินเนี่ย โอ้ยบักเวย
โอ้เฮีย
เออตัว มันก็ขี่รถมาวะ
โอ้ยบัก
เดี๋ยวมือเบลอหน่อย
มีไฟแช็กบ่ยืมไหม
ฮะ
มีไฟไปยืมอยู่กันนะ
โอ้ยยืมนี่ได้อยู่แต่ว่าเอาไปบ่ได้
เออบ่ยืมค่าเดี๋ยวไปไปแบ่งไปเสียมาให้อยู่บ่ได้ตัวเลย
บ่บ่โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้มันต้องยืมนี่เลยครับพี่คนเอาไปหลายแล้วบ่เอามาคืนจักเที่ย
มันมีไฟหนึ่งเขาไหมเขาเดี๋ยวไปดึงเขาด้วยนี่
มันบ่ได้หรอกครับพี่ก็ซื้อเอาซะครับพี่มันบ่แพงนะครับ
ซื้อจะได้บ่มีเงินมีมีสองบาทถึงมาท่านมีบาทเดียวนี่
ผมผมมันนั่นแหมหาหยังมาต่อเอาเลยครับพี่เพราะมัน
บ่ไม่น่าจะเอา
อย่าเอามือมาใกล้
กระเด็นได้บ่ถึง
ฮะ
ไม่น่ากลับไปเอาไม่ไฟ
จะขอต้มหน่อย
มันอันนั้นพี่มันมันต้อง <laughs> ครับมันต้องอันนี้
ไอ้เพิ่งเกมแน่เพิ่งเกมแน่
บ่ให้ให้น้อยไปเอาข้าวเดียวได้ไหม
ฮะ
ให้น้อยไปเอาข้าวเดียว
บ่บ่ครับพี่บ่คนเอาไปหลายแล้วเขาบ่มาส่งไหม
ไม่บ่คือกัน
เออ
ไปเลยแล้ว ดูน้ำมือออกแล้ว
ดูมือมันดิ
เดี๋ยวให้แรงกินด้วยดิ
นี่ครับสดน้ำแซ่บๆ
อืมกินละกิน
ร้านนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
ร้านบ้านห้องนี้นะครับ
เดี๋ยวให้เอาซ่อนกัน
ร้านขางโรงเรียน
แม่ครับ
ของเรียนเล่นเนาะ
ไปงานไปแล้วครับ
นะครับ
เด็กครับ
แซ่บครับแซ่บ
สดน้ำอีกเด้อพี่น้อง
ออกกล้องแล้วเดี๋ยวพี่คุณ
เอาตัวมีส่วนที่น้อง
คุณเอากล้องได้ดิคุณ ครับพระปุ่นครับ
อย่าแบบ
นี่ครับ เส้นบักทั่ว
อืมเป็นมันคือ
น้องๆซ่อนนะ
นี่ครับ
ส่วนน้ำคือเก่าครับ
น้ำครับเข้มข้นครับ
ครบปละซ่อนนะน้อง
ครบอยู่ครับ
สุดยอดครับ
นี่ครับสนาม
บ้านชื่อที่บ้านไหนเนี่ย
บ้านดงบัง
บ้านบังครับ
ดงบังครับ
โอ้ตรงบังตรงบังก็ต่ำเสียบตรงนั้นนะ
ตรงนี้
ร้านน้องฮีครับ
เรือรางของนี่ครับ
ตรงนี้ครับ อู้บอก หลังโรงเรียนนะครับ
โอ้บ้านนี้นี่บ่
แม่นครับแม่น
ทางเรียนของฮีที่อ้ายบ่วะ โรงเรียนบ้านอ้ายไหม
แม่น
ตัวไปซื้อ
แม่นครับ
อืม
แซ่บเลยว่ะ
ผมเต็มเลย <laughs> เล็กหน่อยหลายมือนี่ครับผมเต็ม กันหลาย
ครับ
นี่ครับตักไม่โดนนะครับพี่
บักนาว
ครับ
มันก็ซื้อไปกินมาให้
น้ำน้ำน้ำ ส่วนน้ำอีกรอบ น้ำตำปลาคือน้ำโคกด้วยครับ
บอกบ้า
ครับ
นี่ครับเส้น ผสมน้ำ กินแซ่บ
ที่แตก เออบอกปืนมันสีเขียวมา
นี่ครับน้ำอีกแล้วน้ำโค้ก
เดี๋ยวไปซื้อน้ำโค้กมา อืมมา มันนี่ครับ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำโค้กก่อนนะครับ ครับ นี่ครับเออ
นี่
เด็กบ้านดงบัง
ไงเงิน
ชิมครับ
เงินอยู่นั่นนะ กันจ้าครับผม
เดี๋ยวไปซื้อน้ำโค้กก่อนนะครับ
จ้า
ไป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 
นะครับน้ำ
อืมอร่อยครับนะครับน้ำโค้ก
นั่งนี่แต่กูนั่งอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอเห็นกูซักผ้าเหรอ ไปก็ไอเนื้อเนี่ย
อืม อืม ให้บอกเธอไป โอเค
หมดแล้ว
แต่แบบ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่น้องแซ่บอยู่ อืม
แป๊บนึงนะ
นะครับนะครับ
นี่นี่นี่น้ำน้ำ
อืม
เข้มข้นครับเข้มข้น
น้ำโคกนะครับฟังเสียงตะไลนะครับน้ำโคกนะครับ ฟังเสียงตะไลนะครับ
นี่ครับ
อ่าไม่หนามบ่อย
ไม่น้ำบ่อย
อ่า
อะไรกันนะ
ไม่น้ำบ่อย
ไม่หนาม นี่ครับ
มีอยู่มีเดี๋ยวเอาให้
นี่ครับ ผักบ่กินอยู่แล้วครับ
เต้นแกเต้นแกพวงเด้อ
แถว นี่นะครับ
บอกว่าพี่มิกมีแต่คนรอครับพี่มิกมีแต่คนรอ
บอกกินครับทิ้งครับยอครับกินครับ อืมทางของเธอคือฝันของฉัน
คุณแล้ว อ่ะมึงกินอันนี้บ้างอ่ะ แซ่บเด้
จริงดิล่ะ นี่ครับน้ำ
น้ำโคก
ครับ
ใส่ตำบักหุ่งนะครับ อืม ตัวมันจะกินมั้งลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สิเมื่อเราได้พี่น้อง ขอบคุณครับ
มูสับคอ
ไม่ต้องแดก
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
บีเดสกามายามไหนล่ะลูกยามไหนนี่ไอ้
อืม
ลูกยามไหนนี่ไอ้
อืมสิลงเอง ตามคิวน้องๆเอ้ย สิลงเบิ่ง
คิวไลน์บ่ครับ
อุ้ย
เพิ่นมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละอ้ายสิลง นี่ก็ดีก็ลงมื้อนี้แหละ เอาเบิ่งเถอะ
บีเดสกามาหาหน้าอันโดนแบบ
ไป
บีเดสกา
มาหาอ้ายบางบ่กี่มื้อแล้วบาง
กาสัต
บางอาทิตย์เนาะกาช่วงกาชาดเนี่ยมันไม่ได้นะ
เมคอัพ
ครับ ย่อมครับ
ฮะ
หึบักนาวด้วยครับว่าผิด
หมักยุ่ม โอ้ย
แซ่บ
ครับบักฮงเอ้ยบักมัวเอ้ย หัว ถั่ว
หมักม่วง
แมนอยู่บ่คุ้ยบักทั่วแมงสีสีเขียว
จำเป็นเส้นเรามาเล่นตาอันนอนแปะวะครับหมึกคุ้ย
เดี๋ยวนะ
มันก็จะมึงนู่นนี่เลยมึง
เล่นกินเส้นเล่นซ่อนแอบบ่ครับ
เอ้ยมึงได้ให้เป็นเป็นเด็กปัญญาอ่อนนี่
กินเส้นเล่นตาสร้างบ้านปะครับ ไปรอไปรอมาปะครับ
กินเส้นไม่เล่นตาขายของครับ
ไปปะ
ได้
เอ้ย คนที่เผ็ดที่สุดยังไม่ได้แดกน้ำอยู่
เพชรแม่งสิ ฟ้าใหม่ใจสปอร์ต
ไหมพัสลี
เออ เข้าไปขี่รถเล่นบ่ได้อัน
กัดนะครับผม
อืม
ไปปะครับ
อืม
น่ะกัด
ไปเล่นน้ำอะไรนะ ไปปะครับเล่นน้ำ
กัด
เป็นน้ำเสร็จแล้วเนาะ
พูดดังๆครับ
กัด
กันทะละครับ ขวางไป
อืม อืม
เกมแน่เอง
ยังไม่ได้แดกน้ำแต่คำอยังมึงอย่ากด เอ้ยอีกระติกเปิด
อร่อยมากเลยครับ
ครับ
ปากแดงเลย
ไอ้คนมาออกกล่อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นะครับ ครั้งแรกครับ
เฮ็ด
ตั้นอ่านตั้งตั้งตั้งนานไหมนะ
ทำทรงกินเผ็ดแมงเผ็ด
โอ้
แม่งอันยังไม่ได้กินอยู่
ครับ พากันรถลามเลยปะรา
เฮ้ยมันจะกระโดดลิ้นใส่
ตัดครับ
ดีเลยน้ำนี่
มาเนี่ยไปบ่ครับอ่ะ มาเนี่ย
อืม
ไปเลยกระโดดเล่นน้ำครับ
เนี่ย เดี๋ยวตักให้หลายละ
แซ่บบ่ไป
เสียบเกือบกึม
เส้นเด้อครับพี่น้อง
บอกทุเรศ
บอกหุ้ง
เบิดมาทางล่าง
จำหันก่อนของแม่เองเลยหรอก นี่เส้นเส้น
นะครับเส้นของแท้ นะครับ
นี่ครับบักพริก นี่บักพริก
มึงมากินหรอบัก กระลืนเอ้ยบักกระลืน
บ่กินคือเก่า
อืม
แอมอยู่แจ็คแป๊บโพก็มาหาไอ้วะไอ้
เออ
นะครับ
อืม
บ้ามีแต่คนดังมาหาไอ้
นะครับ
อืม
มาขี่รถแล้วก็แบบ
มา
พากันตกน้
บักแจ็คแป๊บบักแจ็คแป๊บโพขี่รถเสียอยู่ต่ำเสาไฟฟ้านะ
อืม
กินน้ำก่อนครับพี่น้องสิเผ็ด
อ่านไอ้เพชรวะ
ฮะ
ไอ้เพชรวะ
โอ้ยอ้ายก็อ้ายก็บ่เผ็ดปานใดดอกอ้ายกินเผ็ดได้เนาะ
อืมไปไปเฮ็ดของกู
น่ามากเห็นเนาะ
มันแหกโค้งที่ใส่
ยังเป็นขนมโคกเดี๋ยวบาทก็กำลังซื้อมาว่าติ
แม่น
กินน้ำมันครับน้อง
กิน
แปดสะ
อยากเกี่ยวเรื่อง
นะครับครั้งแรกเลยครับที่มาหาในอัน
เกี่ยวเรื่องมันตัวต้องซื้อนี่มาเด้เดี๋ยวอ้ายพาเฮ็ดกินเฮาตำตีนไก่เฮา
ซื้อลูกชิ้น
วันนั้นเราก็ซื้อก๋วยจั๊บมาเฮ็ดกินก็ได้ลงทุนแค่จักแปดแปดสิบบาทห้าสิบบาท ซื้อเส้นซื้อเส้นก๋วยจั๊บมาเห็นไหม
เดี๋ยวสลัด เดี๋ยว
มาเฮ็ดกิน
เดี๋ยวเอ
เดี๋ยวสลัดแตกแล้วนะครับ
แม่นครับ
สลัดอันมาสลัดกันครับ
อืม เส้นก๋วยจั๊บเขาขายอยู่ปากทางไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันบอกว่าโตหันไปใส่กับของ
อืม
กินน้ำนะกินน้ำแน่พิษ
อืม
เขาต้องบอกนะครับ
เมืองหนาในอันนะครับคนเลาะเลยครับ
ตอยศูนย์ในปัดละพี่
ลาละ
ขอคำคมนะครับ คำคมบากใจเกงในบากคุขี้
<laughs>
บักคุย
คำคมความรักรักนี้มีไว้เพื่อ แต่ง <coughs> รัก
เฮ้ย
อ่า
เฉยๆมีไว้แค่ เป็นกิ๊ก
เฮ้ย
นี่
เฮ้
เว้ยเย้ยเย้ยเย้ย
ย
ระวังถึกตีนหัวเขาด้วยครับ
เออ <laughs> รักแท้มีไว้เพื่อแต่งรักเฉยๆมีแค่เป็นกิ๊กเฉยๆแค่เป็นสาว
ไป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 
รักแท้ๆมีรักแท้ รักเป็นเมียมีเอาไว้เพื่อแต่งรักเป็นสาว
เฮ้ยเฮ้ย
มีไว้เพื่อ เล่น
อย่าไปดิอย่าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
แต่มึง
เออ
กับว่าแล้ว แต่อันว่ามักใส่จริง
เห็นคนไหมมา
จะพูดดีได้อัน ดีลำโพงมาแล้วเว้ย อันนี้ไม่ได้ไม่เห็นครับเนี่ย
นะ
ซุ่มด้านหลังดำๆเห็นไหมครับ
ชักเหลียว
มันคือดูร้านเลย
มาแล้ว
เอามามา
มาแล้วครับ
เอาเดี๋ยวถ่ายถ่ายน้ำโค้กให้ดูด้วยเด้อเป๊ปซี่เนี่ย
เป๊ปซี่ครับ
เมื่อกี้ผมก็เห็นแล้วนะ
เลท่อ
อ่าอ่ามันเห็นนี่เห็นนี่หรอกเห็นนี่หรอก
หำเท่ อืม
พี่ไม่เห็นเฉยๆดูครับน้ำโคก
เออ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  เอาดีดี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 
โอ้
โอ้
แรงมากเลย
เปิดเพลงอะ
พี่ไปซื้อดุงบังเหรอโอ้เฮ็ดดีๆดิ
เป๊ะ
เดี๋ยวของเพิ่มสีห่างกับ
อืม
นี่ครับ
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลัวนิดเดียว
เยี่ยมตา
เมื่อกี้เราเห็นคนนะครับ
อืม
อย่าอย่าโม้
เดี๋ยวเขาอย่าบูลลี่นะ
อืม
อืมอืมใจเย็นๆนะค่อยกินไปเยอะ อ่านั่นแหละเยอะ
นี่ครับหมดแล้วนะครับ
ไม่อ่านบ่มักใส่เก่งเลยครับ
บอกอาม
ฟังเสียง
นี่แก้วตัวนึงอะไรเดี๋ยวแก้วให้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวแก้วให้
นั่งกินนะ
ไม่ต้องไปหมุนมันดูดอกน้องก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ
เขาก็จะไม่ลงคิวให้เราอีกดิ
มันคือสิจ้องเฮ็ดหยัง
เอาไปนะ
จ้องแม่งจ้องไหนมันก็นี่กัน
เอาเอาเอาโค้กเอา
มันก็นี่กันหน่วยจัดเก็บ
คุณถือไว้ให้กูหน่อย
อันเที่ยงบินผู้ใดนี่นะอัน
อืม
พี่แต่หน้าอันบังคับเลย
คุณยา
นี่อันคือว่าเครื่องเสียมันนะครับ
อืม อืม
พอแล้วพอแล้ว
นี่ไหนไอ้ซิ่งมันกันนะ
ปากโคตรเหม็นเลยเชีย
เอาผมขอกินคนครับผมเผ็ด
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้คุณ
ไอ้หนุ่มทรงเซ็ง
อืม
กินนะ
นายอ่านใครมาหานายอ่านมั่ง
กินบ่
ก็คนไง
กินกินกิน
คนดังอ่ะใครมามั่ง
เท่ไหนนะอันนั้นเนี่ย
อยู่แปดสิบ
เพชรเพชร บีสกาบีสกามาหานายอ่านเหรอ
อืม
นายอ่าน
แม่อันครับผมอยากไปเล่นน้ำ
หนำโคโคเท่
นายอ่านพาไปเล่นน้ำแน่นายอ่าน
เล่นน้ำจะเสร็จแล้วเนาะ
สวนน้ำกันทาระ
อีท่ามันบัง
มาใกล้ๆฮะ นี่ครับผมจะผมจะป้อนมันฮะ
ไอ้สัตว์ให้นายอันให้นายอัน
อ่า
ไม่อ่านครับผู้ผิดครับ
เอาเย็นเย็นเย็น
เอ้ย
ลิ้นครับลิ้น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 
กูเพชร
ไปเรื่องโฟคิง
กูเพชร
อืมพอแล้วพอแล้ว
กูลองกินเม็ดพริกอีอ่ะ
ไม่เหลืออะไรให้ฉันแล้วเหรอ
พอแล้ว
กินนะ
ขี้มูกไหลเลยนะครับ
ได้ได้อย่าบังกล้องได้อย่าบังเรดาร์
ผักบุ้ง
หนุ่มทรงเก๋ง เซ็งทรงซ่อ รักษา
ผักบุ้งด้วยครับ
เออเออเออ
ผักบุ้ง
นี่ครับ
ผู้ใดเอ็นเฮียเราหน่าเสียดายมากเลย
นี่ครับ
โตแล้ว
มากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวก่อนแล้วก่อนนี่นะครับมะเขือเทศเราก็ไม่กินครับ
ละ
นี่ครับบัก
ยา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 
นี่นะครับบักพริกเราก็ไม่กิน
บักควายนี่
เทไหม อย่ามึนลาย
บักกันกัน
ขอบคุณครับ
เท่ เท่นะ บอกกูเทว
อืมกูกินเม็ดพริกอีกแล้ว
ไปซื้ออยู่ไหน
อิ่มบ่ล่ะตำปลาน่ะ
อิ่มครับ
อิ่มครับ
เอื้อนถือว่าอิ่มก็ไปซื้อมาอีกก็ได้ตัว
ได้ครับได้ บอิ่มครับ
นี่ร้านนี่ร้านตำแซ่บเหมือนกันร้านในบ้านนาย เดี๋ยวเขาขังเลี้ยนนี่ตรงไปเห็นเลย
ซึ่งมาคอยกับซื้อเยอะร้านนั่นแหละครับ
แซ่บครับแซ่บ
ชื่อมึงไหนนะครับ
อยู่ขวามือ
กินด้วยเพชรเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลยเดี๋ยว
เขาด้านนั้นน่ะบอกไอ้ไปรีวิวให้อยู่ ท่านได้ไปถ่ายทำ
เดี๋ยวไปรีวิวให้ครับ
เขาถ่ายเขาเขาถ่ายคลิปให้ผมนั่นเลยครับ
เดี๋ยวไปรีวิวให้ครับแซ่บๆครับ เร็ว กินนะ
โอ้ย
อืม
ขอบขอบขอบคุณครับ ให้นายอ่านเลยนี่
อืม
นะครับผมมอบให้นะครับ
นี่ครับ
อืมเอ้ากินหมูมัดที่เขาว่ากินนั่นมาแล้วน้อง
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
คุณกินหน่อยคุณ ไอ้คุณเอาทั้งหมดเลยนะ
ยกกินหมดเลยนะครับ ที่มาหมด ขอบคุณครับ
อ่าครับขอสักแก้วกันไหม
เอ้ย
เผ็ดแห้ง
เฮ้ย
บ๊าย
บายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับบายครับบ๊ายบายครับ
อืม
บายครั
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเย้
บบ๊ายบาย
<laughs> เอ อ
Thank you thank you
อืม
Thank thank you thank
เออ
อืมอืม
เซ็งพอเซ็ง
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณขอบใจน้องๆมากครับ
ขอบคุณครับ
มาเลี้ยงตำปลามื้อนี้ น้องๆมาจากบ้านดงบัง
กันต่อ
เฮ้ยคุณอ่ะคุณนั่งตะโก้ง
หล่อเท่เลย
เฮ้ยบรรยากาศตรงไหนตรงหน้ามื้อนี้